ป๋อ ณัฐวุฒิเข้าโรงพยาบาลป่วยอาการหนักบอกทรุดลงเร็วมากทรมานจนแทบนอนไม่ได้ ทำเอาหลายคนตกใจพระเอกดัง ป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ เข้าโรงพยาบาลจุดป่วยอาการหนักบอกทรุดลงเร็วมากทรมานจนแทบนอนไม่ได้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่อย่าง ป๋อ ณัฐวุฒิ ซอกิจใจ ที่หลังจากเขาหมดสัญญากับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 เขาก็ได้เซ็นสัญญากับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3และก่อนหน้านี้ที่มีงาน Beloved Festival 53 ปีของช่อง 3 ทางด้าน ป๋อ ณัฐวุฒิก็ไม่ได้ลงการแข่งขันเนื่องจาก ป๋อ ณัฐวุฒิมีอาการบ้านหมุนมึนๆอยากอาเจียนเป็นอาการนำในหูหนืดเลยทำให้ไม่ได้ลงแข่งขัน ล่าสุดทางด้าน ป๋อ ณัฐวุฒิเข้าโรงพยาบาลป่วยอาการหนักบอกทรุดลงเร็วมากทรมานจนแทบนอนไม่ได้โดยได้ออกมาโพสต์คลิปใน TikTok ป๋อ ณัฐวุฒิได้ชุบผู้ป่วยของโรงพยาบาลแจ้งอาการป่วยว่าผมไม่สบายครับอาการหนักอาการทรมานแอร์ทดนอนไม่หลับทรุดลงเร็วมากช่วงนี้หายไปไม่ได้ไลฟ์ช่วงเช้าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก่อนจะดูแลใครก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะป๋อ ปลาวาฬซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆแห่เข้ามาส่งกำลังใจกันเพียบอย่างไรก็ตามหากทราบความคืบหน้าอาการป่วยจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในทันที